แต่วันนี้นี่ที่ผมจะพาไปกินเนี่ยไม่แพงเลยครับอ่าเขาเรียกกรานิต้าครับผมเป็นเกล็ดน้ำแข็ง
อ่า อ๋อเหรอครับ คืออะไร อ๋อ
นะครับเขาขูดมากินคู่กับไอศครีมครับแต่ว่าที่แหวกสุดๆเลยก็คือว่าจะเป็นรสชาติมะม่วงเบา
อ่า
มีพริกเกลือโรยมาอีก
โอ้เชฟทนไม่ไหวแล้วน่าสนใจอย่างยิ่งไปดูครับ
อืม ไปดูไหม
มาแล้วครับ วันนี้ขอเอาใจสาวๆ กับของหวานในรูปแบบกรานิต้าถ้วยนี้เลย กรานิต้าหรือเกล็ดน้ำแข็งสไตล์อิตาเลียน ที่เขานำผลไม้ตามฤดูกาลรวมถึงของหวานยอดฮิตอย่างลอดช่องวัดเจดสับปะรดพริกเกลือ และอีกหลากหลายมาร่วมเป็นตัวชูโรง แต่ที่แหวกสุดๆ เห็นจะเป็นกรานิต้ารสมะม่วงเบาพริกเกลือ โดยใช้ผลมะม่วงเบาสดๆ มาทำเป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วขูดใส่ถ้วย เสิร์ฟมาพร้อมกับไอศกรีมรสมะม่วงเบาโรยด้วยพริกเกลือและชิ้นของมะม่วงเบา เสิร์ฟเคียงมาแบบเดียวกับร้านขายผลไม้ ทันทีที่ตักเข้าปากรสสัมผัสแรกเสมือนคุณกำลังกินชิ้นของมะม่วงเบา แบบที่ออกมาจากตู้เย็นช่ำๆแต่มีรสชาติที่อร่อยสามรสกว่าผลสด แถมยังมีรสชาติของพริกเกลือ มาช่วยดึงความจี๊ดจ๊าดขึ้นไปอีก step ทำให้การกินกรานิต้าเกล็ดน้ำแข็งถ้วยนี้ มีมิติที่เป็นมากกว่ามะม่วงเบาธรรมดาธรรมดาอย่างสิ้นเชิง ใครที่ชอบกินไอศกรีม ชอบกินบิงซู หรือน้ำแข็งเกล็ดหิมะมาหลากหลายเจ้าแล้ว ครั้งนี้อยากให้มาลองกับอีกหนึ่งรสสัมผัสใหม่ที่แตกต่างจากเกล็ดน้ำแข็งทั่วๆไป ได้ feeling เสมือนกินผลไม้สดๆ เย็นๆ ที่มีรสชาติหลากหลายอยู่ในตัวอย่างไม่น่าเชื่อแบบไม่ซ้ำจำเจเลยล่ะครับ
อย่าลืมกด subscribe Channel ของสถานีรักโลกนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวทางสิ่งแวดล้อม ความบันเทิง และกิจกรรมต่างๆ จาก สามร้อยหกสิบ องศา Entertainment ที่สำคัญได้ดูย้อนหลัง The Big Kitchen ด้วย กดตรงนี้เลยครับ เนี่ยอืม